สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแดงแสงทีละ 3 ครับ โอ้ รถจอดอยู่ข้างนอกเต็มเลย เดี๋ยวต้องดูทางก่อนนะครับ ว่าเอาเข้าไปได้ไหม แต่ตรงเนี้ยมันเข้าไปได้อยู่ เนี่ยนะครับ มาจากซ่อมรถนะครับ ไปที่ศูนย์รวมไอ้ยี่ห้อรถหลายๆ ยี่ห้อ <laughs> อู้ ทาง ดูทรงแล้วน่าจะเข้าไปไม่ได้ เอ้า จะหนีกลับบ้านแล้วบ่พี่เนี่ย จะหนีกลับบ้านแล้วบ่ กลับแล้ว
กินข้าวก่อน บ่ายค่อยว่ากันใหม่ รอรถเทรลเลอร์ปูนเข้า
นี่
ว่าจะมา 4 โมงครึ่งไม่โผล่เลย
<laughs>
รอลงปูน
ไม่เอารางน้ำบ่ เดี๋ยวไปขนให้รางน้ำอ่ะ ตอนนี้รถซ่อมได้แล้ว
เอามาหมดแล้วเมื่อวาน
นี่
พาดหน้ารถมาเลย
<laughs>
เอาหกล้อหายอยู่
ตอนแรกช่างยูอ่ะ เขาโทรมา ฮัลโหล เนี่ยขนปูนหน่อย เอ้า ทางนู้นเขาก็ให้ขนรางน้ำ จะให้ผมไปทางไหนก่อนนี่ <laughs> มาขนปูนก่อนเลย ครับ พอปูนเสร็จ
ไปก็ไปไม่ได้หรอก ไปก็ไปติดอยู่ข้างหลังกัน เดี๋ยวไปลากกันอยู่นั่น
ใช่อยู่ เลยต้องเดินมาดูก่อน <laughs> ไม่อยากจะเสี่ยงรถเข้ามา
ไปฝั่งนู้นก็ไปไม่ได้ ไปได้แค่ ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้
ครับ
ทางมันเละขนาดนี้เลย
จอดรถตรงนั้นก็เกะกะเขาอีกนั่นนะ ตรงนั้นนะ หาที่
เขาเทปูนออกมาวันนี้
นี่
ถ้ารถปูนวิ่งมันจะเรียบ ไม่มีรถปูนวิ่ง
<laughs> เอา อันนี้เที่ยงแล้วนะ 11
นะ
ครับ ครับ เราก็เดินสำรวจตรวจตรา เฮ้ สำรวจตรวจตรา เมื่อเช้าก็ โอ้ อะไรต่ออะไรหรอก วุ่นวายเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวรถนั้นจม เดี๋ยวรถนี้จม อู้ ดูแต่ทางครับ น่าจะเข้ามาไม่ได้ นี่ อาจจะอยู่ตรงนี้แหละนี่ แถวๆ นี้แหละ เห็นหัวหน้าช่างยูบอกว่าจะได้วิ่งตอนบ่าย ถ้าวิ่งตอนบ่ายก็ให้แมคโครมาลากผมไปนะ <laughs> ดูแต่ทาง ทางยังโหดครับ อยู่สายงานนี้นะครับ ใครไม่เซียนจริง หรือว่าไม่หัวดื้อรั้นพอ อย่ามา สำหรับผมไม่ดื้อไม่รั้นครับ เป็นเด็กดี <laughs> โอ้ นี่น่าจะเข้าได้อยู่ ตรงนี้นี่ เริ่มแห้งแล้ว ถ้าแดดออกอีก ก็น่าจะเข้าได้นะครับ วันนี้แดดไม่แรงพอ เดินไปตรงนู้นทะลุตรงนี้ โอ้ มีบูททั้งสองอันเนาะ <laughs> ให้ผมอันหนึ่ง <laughs> อ๋อ ของเพื่อน <laughs> มั่วแล้ว มั่วแล้ว เดินขอเขาไปมั่วซั่ว อู้ ดี นี่ ยางลำบากเลยครับนี่ โอ้ เข้าไปไม่ได้ครับ ทำยังไงก็เข้าไปไม่ได้ เดินอย่างระมัดระวัง กลัวไอ้ลวดที่เขาเทปูนนะครับ รถปูนไม่ชอบปิดโม่ปูน เวลาเขาไปเทปูนนะ ทีนี้แบบปูนหมด เขาไม่ได้ปิดนะครับ เขาเปิดให้หมุนเทอย่างนั้นแหละ ให้ปูนมันเทไปอย่างนั้นแหละ เททีละนิดทีละนิดนะครับ ช่วงผมขับรถมิกปูนนะ ผมไม่เคยให้มันเทเรื่อยเปื่อยนะครับ ผมต้องปิดทุกครั้ง ถึงแบบหน้างานแบบนี้ก็ช่างนะครับ ผมไม่เคยนะครับ มีแต่มาปิดก่อนนะครับ แล้วค่อยวิ่งไปล้างโม่ แบบข้างทาง โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ ครับ <coughs> โอ้ ขับมาไม่ได้แล้วครับ นี่หกล้อนี่
ทางลำบาก
ครับ ดูแต่คนเดิน เดินลำบากแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ น้ำขังท่วมหมดเลยนะ ข้างหน้านะ ไปทางไหนก็ไม่ได้นะครับ ไป โอ้ ลื่นครับ น้ำโอวัลติน ผมก็ต้องไปอยู่ที่รถนะครับ ต้องไปหาร่มอยู่แล้วเนี่ย ทีแรกก็จะจอดอยู่ร่มข้างบนนะ โอ้ เดินขึ้นลำบาก โอ้ จานชู ทำเสร็จหมดแล้วครับ สุดยอดเลยจาน ต้องไปล้างขาก่อนเด้ นี่นะครับ นี่ ลวดเห็นไหม ลวดปูนเททิ้ง ไม่ยอมปิด ใครเดินถอดรองเท้าก็แทงจึกเลยแหละ ทำรอ โอ้ เคลียร์ให้ สุดยอดเลยจาน จานทำได้ขนาดนี้ผมเข้ามาไม่ได้ครับ เหมือนเดิม <laughs> ต้องมาลากผมเข้ามานะครับ ดินไม่ค่อยแข็งนั่นน่ะ ถอยถึงไหนก็เทตรงนั้นแหละ ใส่ให้ผมน้อยๆ นะจาน อย่าใส่เยอะ ทางมันไม่แข็งพอ ดินตรงนี้น่าจะยังไม่เอาออกนะ โอ้ ทำไมได้แมคโครใหญ่มาทำอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว รองเท้าลื่นด้วย เอ้ย จานนี่ อะไรของจานนี่ เดี๋ยวต้อยเลย นี่ ฉีดดักเลย ฉีดดักเลย ไอ้นี่ ไหนขอล้างขาหน่อย เลียงเชืองแตกนะ เลียงเชืองแตก เออ เลียงเชืองแตก เดี๋ยวเอาสายมาล้างน้ำ ล้างขาก่อนนี่ ตาย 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 โอ้ โหดร้าย โอ้ โดนปลดแล้วบ่ ไหนดูหน้าคนโดนปลดก่อนนี่ ทำแวพัง
คนจังไร
ฮะ
เป็นคนจังไร
เป็นคนจังไรวะ เออ จารย์ชู คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ